ไม่อยากจะเชื่อว่าวันนี้เขาจะเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟัง สวัสดีค่ะทุกคน Queen A นะคะ แล้วเขาเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยมีความลับหรือว่ามีเรื่องที่เราไม่กล้าจะบอกใครเลย เราไม่อยากให้ใครรู้เลย เขาก็มีค่ะ แต่ว่าแทนที่จะเก็บไว้เป็นความลับ เขาจะมาเล่าบน YouTube ให้ สามหมื่น คนดูค่ะ ฉลาดจังเลยอารีน่า คือว่า สองปีที่แล้ว แค่ สองปีที่แล้ว อายที่จะบอกอะ โอเค เขากับเพื่อนสนิทของเขาที่มีชื่อว่าตุ๊กตา เราได้ไปเดินเล่นที่โลตัสกันนะคะ โลตัสไม่ใช่ดอกบัวนะคะ โลตัสก็คือห้าง เหมือนบิ๊กซี เหมือนเซ็นทรัล เหมือน เออ คุณรู้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปเสียเวลากับสิ่งนั้น ตอนแรกก็คือไปกินข้าวกัน เพราะว่าไปไหนกับ Queen A ก็ต้องไปกิน เพราะว่าเราชอบอาหารมาก I love you อาหาร นั่นแหละ หลังจากกินข้าวเสร็จ มันเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มน่าเบื่อ ตุ๊กตาก็เลยมีข้อคิดขึ้นมา เฮ้ย อารีน่า เราไปด้านล่างกันไหม ไปชั้นแรกกันไหม แล้วก็ไปเลือกแบบชุดแบบชุดแบบแต่งตัวแบบแบบอีสานแบบบ้านนอก แล้วก็แต่งตัวกันไหม แล้วก็แบบถ่ายรูป แล้วก็แบบอะไรเงี้ย ที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า เขาก็แบบ เนื่องจากมันมีอะไรทำ เขาก็เลยแบบ เออ ไปกันเถอะ มันน่าจะสนุก แล้วก็ลงไปที่ชั้นแรกกัน ก็ไปเลือกชุดกัน เลือกแบบทุเรศทุเรศแบบทุเรศที่สุด แล้วก็ไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า พอเข้าไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า อีตุ๊กตา ใส่ชุดอีสาน แล้วก็เริ่มร้องเพลงแบบลูกทุ่งให้เขาฟัง แล้วทำให้เขาหัวเราะแบบเหมือนคนบ้า แบบหัวเราะจนปวดท้องอ่ะ แบบหัวเราะแบบ <laughs> เข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ดิ เขาหัวเราะจนฉี่ราดค่ะ เขาหัวเราะจนฉี่ราด ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากลางโลตัส กางเกงเปียกหมดเลย แล้วไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยนะคะ อยู่กับตุ๊กตา เอาไงดีวะ ฉันฉี่ราด ตุ๊กตา ไปซื้อกางเกงให้เขาหน่อยดิ ตุ๊กตาก็วิ่งไปซื้อกางเกงให้เขา แล้วเขาก็ต้องเดินจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไปห้องน้ำ แบบตูดเปียก กลางโลตัส ที่มีคนอยู่เป็นร้อยคน subscribe ตั้งแต่วันนั้นเขากับตุ๊กตาก็สัญญากันว่าจะไม่มีวันที่ตุ๊กตาจะบอกใครว่าเขาฉี่ราด <laughs> แต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้ฉันประกาศให้ทั่วโลกรู้แล้ว เขาไม่เข้าใจทำไมสิ่งแปลกๆบ้าๆเกิดขึ้นกับเขาตลอดเวลา คือจริงๆ อันนี้ อันนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะ เมื่อวานเขาไปเดินเล่นกับเอ่อเพื่อนที่เซ็นทรัล แล้วเขาก็มีอาการปวดฉี่เขาก็เลยเดินเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำทุกอย่างตามปกติออกมา แล้วเขาเห็นว่าทุกคนจ้องหน้าเขาจ้องหน้าเขาแล้วแบบเหมือนหัวเราะเขาอะแล้วกลุ่มเพื่อนเขาก็ยืนหัวเราะเขาอยู่เฉยๆ เขาก็แบบฉันทำอะไรผิดวะ เดินไปหาเพื่อน แล้วเพื่อนก็บอกว่าอารีนาเมื่อกี้เธอเข้าไปในห้องน้ำผู้ชายทำไมหรอ จริงๆค่ะนี่คือชีวิตของเขาค่ะ มีสิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นทุกๆวันค่ะ วันนี้เขายังไม่กล้าออกจากบ้านเลยเพราะกลัวจะฉี่แตก <laughs> โอเคนะจ๊ะทุกคนหวังว่าคุณชอบวิดีโอนี้ ถ้าเป็นไปตามนั้นก็อย่าลืมกดไลค์แล้วเขาก็อยากให้คุณไปคอมเมนต์ด้านล่าง เล่าประสบการณ์แบบหน้าแตกหน้าแตกให้เขาฟังด้วย เขาจะได้รู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเอง <laughs> นะคะ แล้วถ้าคุณเออชอบหน้าเขาชอบวิดีโอของเขาก็อย่าลืมติดตามนะคะ จะได้เจอกันใหม่ โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้ถึงเวลาเขาจะไปฮันนีมูนกับจัสตินบีเบอร์หรือไม่ก็ไปฉี่นะคะ โอเคนะคะ love you bye.